ผมปวดขานะครับ
ไม่ใช่เรื่องหน้าตาแผลอะไรเนี่ย เนาะ
ลุงชื่อยัง
คือวิสุทธิ์ครับ
คนที่ไหนนี่ แม่
อ้าว โอ้โหมาสักไกลเชียว เอาไอ้หนุ่มลงมาทีละคน
เอาลงมาคน
มีคนนั้น
มันอยู่ใกล้ๆกันนี่เบิร์ด
เอาลงมาคน
ถ้าให้ความร่วมมือเนี่ยไม่มีปัญหา
คือมาคนครับ
มาเอาตรงนี้ใช่ไหม
จ้างมาพืชครับ
เออนั่นแหละ เขาว่ารับจ้างก็รับจ้างแต่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เออ
มาสองเที่ยนี่
สองทีละ เอายืนบนนี้ก็ได้ไม่ต้องไปลงล่างหรอก
ยืนต้นไม้เนี่ย
ตรงนี้
อยู่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปยืนพวกกัน ไป
เอาคนไทยคนนึงเอาชี้ยืนชี้ไม้เลยเราอยู่ตรงนี้นะ เราทำไม้อันนี้นะ ถึงนู่นนะ เอามือชี้เลยชี้ เอาถ่ายรูปไว้ เนาะ รูปเช็คให้มันดีๆก่อนให้เขาใช้ได้จะไม่ต้องหลายรอบถ่ายเอาไว้มันไม่ทีเปลืองไม่ได้ใช้ฟิล์มถ่ายเยอะๆ ถอดแมสเลยหนุ่มถอดแมสแป๊บนึงลุง
ลุกไปไกลๆเลย
ชี้ให้ชัดๆนะ
ลงไปเลย
ไม่ต้องอายเราจ้างรับจ้างมาตรงนี้กับตรงนี้
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ส่งไปนู่นด้วยชี้ไปนู่นด้วยเอา
ไปเชียงใหม่
เอาไป กลับได้ ไปอยู่ที่รถ ไม่ต้องลงไปถึงข้างล่างไม่ต้องลงไป ควบคุมยาก
เอาสองคนนั้นไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนสองคนนั้นมาไปช่วยกันเดินไปเดินไปเดินกลับไปได้ยินเยอะๆเลย
ตอนนี้
ไป ไปขึ้นรถไป เอาไป อ่ะขึ้นลง พอกันพอ